POSPOS พบปะร้านค้า Special วันนี้จะพาทุกคนมากันที่ร้าน Highway Cafe ร้าน Highway Cafe เป็นคาเฟ่ชื่อดังสไตล์เมกัน ติดวิวทะเลบางแสนที่ใครๆก็ต้องแวะมา เมื่อเข้ามาที่ร้านบรรยากาศภายในร้านจะตกแต่งสไตล์เมกัน โทนสีของร้านจะเป็นสีแดง สีขาว สีเหลือง ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนของร้านก็สวยทุกมุมเลย ในส่วนของเมนูอาหารก็จะมีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายไอศกรีม หรือเมนูอื่นๆอีกมากมาย เวลาสั่งอาหารให้เราสั่งที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะ แล้วรอพนักงานเรียกสักพัก จากนั้นรอรับอาหารที่จุดรับออเดอร์ได้เลย ที่เราสั่งมาจะเป็น Highway Cheese Beef Burger ทานคู่กับเฟรนช์ฟรายตามด้วย Root Beer Float จบท้ายด้วยไอศกรีมช็อกโกแลตซันเดย์บอกเลยว่าเนื้อเต็มคำมีความโฮมเมดอร่อยทุกเมนูเลยทีเดียว มากันที่บรรยากาศภายนอกมีโต๊ะให้นั่งชิลสไตล์ canteen รับลมทะเลแบบนี้เลย และนอกจากนี้ด้านบนของร้านก็จะมีดาดฟ้าให้เราขึ้นไปถ่ายรูปแบบชิคๆกันอีกด้วย บรรยากาศดีวิวทะเลสวยสุดๆ แนะนำให้ขึ้นมาช่วงเย็นนะ ถ้าตอนกลางวันจะร้อนมาก และที่สำคัญร้านนี้ได้เลือกใช้ระบบจัดการร้านค้า POSPOS ด้วยนะ ในการจัดการออเดอร์สินค้า ไม่ว่าลูกค้าจะเยอะแค่ไหนก็จัดการได้ง่ายดายช่วยคิดคำนวณราคาสินค้าได้อัตโนมัติ ดูแลเรื่องสต็อกสินค้าวัตถุดิบ จัดการกะเข้าออกของพนักงาน รวมไปถึงการดูยอดขายรายวันเดือนปีได้อย่างเรียลไทม์อีกด้วย เรียกได้ว่าร้าน Highway Cafe เป็นร้านที่เหมาะกับการเข้ามาถ่ายรูปชิคๆ ทานเบอร์เกอร์โฮมเมดอร่อยๆ ที่มาพร้อมระบบจัดการร้านค้าที่ดี ราคาไม่แพง ร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สาม ทุ่ม เห็นร้านอยู่ติดริมถนนแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะ เพราะร้านมีจุดบริการจอดรถให้ด้วย ใครที่แวะมาบางแสนต้องปักหมุดมาที่ร้าน Highway Cafe กันนะทุกคน ใครไม่มาถือว่ามาไม่ถึง